น่ารัก
ดิ ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยพอหน้าตาสองคนนี้ไปนั่งอยู่ในนั้น
ด้วยด้วยแล้วก็บรรยากาศด้วยนะฮะมันทำให้ดูแบบอบอุ่นครับแต่ต้องบอกเลยว่าทริปนี้จริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไปก็เพราะว่าเป็นการฉลองรับปริญญาโทของคุณณเดชน์และที่สำคัญเลยก็เป็นการฉลองวันเกิดให้กับคุณณเดชน์อีก้ด้วย
เออ ค่ะ โอ ยมีความสุขมีความสุขดีคุณมันอบอวลไปด้วยความรักจริงๆก็สิบเจ็ดธันวาคมเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันเกิดของณเดชน์นั่นแหละตอนเช้าเนี่ยเขาไปทำบุญกันกับครอบครัวดูสิคะไปกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาสองบ้าน
โอ้โห โอ้ นี่เขาเหมือนเขาเขาเขาดองกันแล้วนะ
เหมือนเขาเป็นบ้านเดียวกันแล้วเนาะ
เออเหมือนเขาแต่งงงแต่งงานกันแล้วนะ
ตอนแรกอะคุณเวลาดิฉันเห็นคุณแม่ของคุณณเดชน์กับคุณแม่ของญาญ่าตอนแรกยังเคยสับสนว่าคนไหนแม่ใครนะ
ฮะ เออคนไหนเป็นแม่แก้วเป็นแม่ไข่เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบไปด้วยกันตลอดเวลาแล้วที่สำคัญนี่เป็นปีแรกนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยควงกันออกงานพร้อมกันในวันเกิดของฝ่ายชายเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นงานในวันเกิดเลยนะ
อืมแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสื่อก็เลยต้องถามนิดนึงว่าเฮ้ยญาญ่าวันเกิดณเดชน์อ่ะให้ญาญ่าอวยพรหน่อยก็จะออกอาการแบบเขินๆเขินทั้งคู่อ่ะเขินขนาดไหนเอาไปฟังกันครับ
ค่ะ
ยี่สิบสองครับ
ว้าว
ยี่สิบเก้าปีแล้วพี่
เป็นไงครับปีนี้วันเกิดได้ทำงานคู่กันฮะ
ก็ดีใจครับจริงๆก็ไปทำบุญกันมาตั้งแต่เช้าแล้วมันมันโอเคอยู่แล้วแค่นี้โอเคแล้ว
แต่ว่าจริงๆปีนี้เป็นปีแรกที่ทำงานด้วยกันวันในวันเกิดพี่แบร์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้อวยพรจริง ๆ จังๆค่ะ ก็ Happy birthday
Thank you
<laughs> ก็เหมือนเหมือนทุกๆ ปีนั่นแหละค่ะ ที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน แต่ว่าเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วค่ะ ก็ก็ไม่ค่อยห่วงมาก ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ <laughs> เซอร์ไพรส์ก็ก็ไม่มีค่ะ
ไม่
เขาใหญ่ที่ผ่านมานั้นคือรวมวันเกิดไว้ด้วยไหมคะ
ก็ plan เป็นของขวัญ graduate เอ่อรับปริญญาค่ะอ่ะรวบยอดแล้วกันนะ
พบรับปริญญาใช่ใช่ใช่รวบยอด
คนชมแบบว่า costume เราแบบน่ารัก
ก็จิ้มจิ้มให้อะค่ะเอาให้เข้ากับชุดหนูที่สุดค่ะ
ก็เรา เราเลือก
น้องสวยแค่ไหนอย่างนี้
happy ฮะสวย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 
เฮ้ย
เป็นการเลือกเสื้อผ้าให้กันด้วยอ่ะ
เออจริงๆผมว่าเขามีเซอร์ไพรส์ให้กันอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่างที่ไปทริปเขาใหญ่ไงคุณนะเขาก็คงให้กันแล้วแหละเขาคงไม่มาบอกเราหรอก
คุณแต่น่ารักมากจริงๆอะทำไมเวลาดูคู่เนี้ยเวลาสัมภาษณ์คู่กันนะอดยิ้มไม่ได้เลยอะเมื่อกี้แค่เขาหันไป Happy Birthday มันรู้สึกภายใต้คำว่า
ฮะ
Happy Birthday มันมีความแบบรักนะคะพี่แบร์หรืออะไรเงี้ยอยู่ในนั้นน่ะ
เออเรื่องจริงนะแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยก็ตามติดมาตลอดลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับเพราะว่าคู่นี้ก็ความรักเขาสุกงอมนะ
ค่ะ
แล้วก็ผมเชื่อว่าทั้งแฟนเองแล้วก็ครอบครัวทั้งสองบ้านเนี่ยก็พร้อมแล้วแหละ
ค่ะ
รอแค่ว่าวันที่เขาทั้งคู่จะประกาศอย่างจริงจัง
ใช่
เออเราก็จะแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ